วันนี้ ข้าพเจ้าเห็นหนึ่งดราม่าอันหนึ่งที่เป็นเรื่องของนักแสดงเกาหลีคนหนึ่งที่พี่เห็นโปรโมทของเขาแล้วพี่อยากดูมาก พี่รู้สึกว่าเด็กคนนี้เหมาะกับ character นี้ ชื่อน้องชาอึนอูนะคะ ที่เล่น Wonderful World นะคะ ตอนนี้น่าจะออกอากาศ ตอน 2 ตอน 1 หรือตอน 2 ตอน 1อะออกแล้วแน่ๆ แต่ตอน 2 พี่ไม่แน่ใจ แต่พี่กำลังจะดูนะคะ แต่วันนี้ก็ได้เห็นดราม่าก่อน ดราม่าเขาเขียนเพจขึ้นมาประมาณว่าน้องอะ ดู character ในเรื่องอะค่ะ ดูไม่เหมาะ ที่ จะเป็นคนจนคนกรรมกรอะไรเงี้ยคือจริงๆใน topic อะ ไม่น่าจะติดใจอะไรหรอกกับการที่น้องอะ หล่อแล้วก็ไปเล่น character อะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เขาไปอ่านในคอมเมนต์เนี่ยก็จะเห็นว่าคอมเมนต์น่ะจะโจมตีไปถึงทีมงานอะไรซะมากกว่าว่าแบบทีมงาน makeup ทำไมไม่ทำให้น้องแบบว่าดูโทรมดู แก้มตอบ ดูเกลอะกรังดูแบบ มีบางคนถึงขั้นออกความเห็นว่าทำไมอ่ะทำไมควรจะมีปากลอกอะไรอย่างเงี้ยข้าก็งงข้าก็อ่านแล้วข้าก็งง เขาควรจะตัวดำเขาควรจะแบบว่า ผมควรจะแบบ ฟูอะไรอย่างเงี้ยควรจะแบบว่าแต่ณ character ที่ถูกวางอยู่ในเรื่องตอนเนี้ยเขาดูหล่อเขาดูแบบว่าไม่เหมาะกับการที่จะเล่นเป็นคนจนกับกรรมกรอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณว่า makeup ไม่ถึงอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่จะโจมตีเรื่อง makeup ไม่ถึงมากกว่าเรื่องความแบบไม่มืออาชีพของทีมงานพี่เห็นแล้วพี่คันปากมากเลยพี่รู้สึกว่าอะไรกันวะทำไมแบบว่า คือทำไมต้องเขียนอะไรแบบนี้พี่จะไม่ชอบให้เขียนอะไรแบบนี้คือเวลาเขียนอะไรที่ เขียนแล้วให้พัฒนาพี่เข้าใจแต่เวลาเขียนอะไรที่มันไม่ make sense นะเราก็งงว่าแบบเดี๋ยว ในมุมของพี่นะวันนี้พี่อยากตอบมากเลยพี่อยากตอบในฐานะของทีมงานผลิตเบื้องหลังแล้วกัน ถ้าเป็นพี่นะพี่ดูจากโปรโมทของน้องอะที่น้องเป็นกรรมกรอะไรของเขาแหละที่เขาตัดมา พี่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาดีแล้วนะ <laughs> และเหตุผลหนึ่งที่ น้องยังดูหล่อในเรื่องอะพี่รู้สึกว่ามีสำหรับพี่มี2เหตุผลพี่ไม่รู้ว่าทีมงานเกาหลีจะมีเหตุผลเหมือนพี่หรือเปล่าแต่ว่าสำหรับพี่อะพี่มี2เหตุผลเหตุผลแรกคือ อีน้องคนนี้กดไม่ลง กดไม่ลง คือมันจะมีนักแสดงอยู่ประเภทหนึ่งที่กดไม่ลงในบ้านเราก็มีหลายคนที่ เวลาเอาไปเล่นเป็น ชนชั้นจนนะคะ เขาจะดูไม่จน เราจะโดนคอมเมนต์อะไรประเภทนี้ประจำเพราะเรากดเขาไม่ลง เพราะเขาเป็นคนแบบ เขาโครงหน้าดีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ทำหน่อยว่าเอาอะไรมาวัดวะกับการว่าเป็นคนจนมันจะต้องหน้าตาไม่ดีอะเอาอะไรมาวัดวะคนจนจะต้อง ผมแตกปลายผมเป็นสีส้ม เอาอะไรมาวัดว่าคนจนจะต้องแตะตกกระหน้าตอบปากลอกปากลอกคืออะไรป่วยเหรอ ไม่พี่จะมองว่า คนจนก็มีสิทธิ์หล่อได้ คนจนก็มีสิทธิ์ที่จะแบบมีผิวพรรณดี ถ้าเขามีน้ำเชื้อดีเขามีการ ผสมพันธุ์มาที่ดีอ่ะพ่อแม่เขาดีเขาก็ต้องดี คนจนไม่มีสิทธิ์มีราศีเหรอ มันมีในประเทศไทยมีคนจนมีราศีเยอะแยะ ถ้าเราลองเปิดใจดูนะ อย่างยกตัวอย่างนะ คณะที่เล่น TikTok ที่กำลังดังๆอยู่หลายคนเนี่ย น้องก็เป็นชาวนา น้องก็ทำนา น้องไม่ได้แบบว่าเป็นเทพบุตรมาจากไหน พวกคุณก็ไปกรีดเขาอะเขาก็ไม่เห็นจะมีกระ เขาก็ไม่เห็นจะแก้มตอบ เขาไม่เห็นจะปากลอก เขาไม่เห็นจะ ผมเป็นสีส้มๆเหมือนตากแดดอะเหมือน แล้วก็ผมแตกปลายเขาไม่เห็นจะต้องเป็นอย่างนั้นเขาไม่เห็นจะต้องตัวดำอะไรอย่างเงี้ย สำหรับพี่พี่มองว่าเหตุผลแรก น้องคนนี้กดไม่ลง คือพี่จะบอกว่าเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่นักแสดงคนนี้กดไม่ลงอะแล้วทีมงานยังไปพยายามกดเขาอะให้เป็นคนเหมือนอย่างที่ทุกคนอยากได้อะ คนจนแม่งจะต้องตกกระ คนจนแม่งจะต้อง โทรมคนจนแม่งต้อง ยิ่งเราไปกดเขา เราจะยิ่งทำให้เขารู้สึก หมายถึงเราจะยิ่งทำให้ character น้องอะดูตลก แล้วพอยิ่งมาออกจอนะคะ คนดูจะได้เห็นชัด 100% เลยว่าทีมงาน พวกมึงพยายามไปกดน้อง มันจะรู้เลยว่ามันพยายาม และอีกเหตุผลหนึ่งของพี่นะ พี่รู้สึกว่าอย่างที่พี่พูดไปอะค่ะทำไม คนจนก็หล่อได้ คนจนก็มีราศีได้ คนจนก็ โอ้ ไปดูเลย ขอทานตามสยามอะหน้าตาดีกว่าพี่อีก ไปดูเลย ผิวพรรณดีกว่าพี่อีก ขอบตาไม่ดำไม่มีรอยกระไม่มี ตีนกาด้วยซ้ำ มีขอทานหลายคนเลยเธอ ราศีดีกว่าพี่อีกทำไมอะเธออย่าไปยึดติดว่าคนจนจะต้องเป็นอะไร ไม่มีอะไรมาบรรทัดฐานได้ว่าคนจนจะต้องเป็นยังไงเว้ย คนจนหน้าตาดีมีถมไป เนี่ยแล้วยิ่งถ้ามันกดไม่ลงอย่างเงี้ยอย่าไปพยายามกด ยิ่งพยายามกดยิ่งทำให้เขาดูตลกในหน้าจอ เพราะมันชัดว่าเราไปกดมันชัดว่าเราไปพยายามทำเขาอะ อย่างอีกเคสหนึ่งนะของแม่หยัวเหมือนกัน ที่บอกว่า แต่งหน้าน้องใหม่ที่เป็นพระถวายตัวทำไมหน้าไม่ขาวเลยอ่ะเนี่ยในประวัติศาสตร์เดิมนะหน้าจะขาวนะนู่นนะ หน้าขาวค่ะ <laughs> หน้าขาวค่ะทุกคนแต่พอดีน้องเป็นคนตัวขาวมาก เราพยายามใช้แป้งสุดแล้วค่ะแต่เขาก็ได้เท่านี้ซึ่งเราอยากจะบอกว่าในซีรีส์จริงๆค่ะ ใน teaser ที่ทุกคนเห็นอะมันเป็นภาพช็อตสั้นๆเลยมันดูไม่ทันแต่เดี๋ยวในตัวซีรีส์มันจะมีการเดินมวยนาฏเดินถือพานนู่นนี่นั่น ซึ่งทุกคนจะได้เห็นว่าอ๋อ เขาก็แต่งหน้าขาวนี่มันก็คือหน้านี้แหละหน้าที่ทุกคนเห็นใน teaser มันคือหน้าเดียวกัน เพราะพวกเราได้ถ่ายอีตรงนี้เอาไว้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละเนี่ยคือตัวอย่างอีกคนหนึ่งที่กดเขาไม่ลง ถ้าเราไปพยายามกดหน้าเขาให้มันเป็นขาวใช่ไหม พี่เห็นแล้ว พี่ทนไม่ได้เพราะพี่รู้สึกว่าถ้าไปพยายามกดใหม่ให้เป็นหน้าขาววอกนะ มึงเป็นผีจีนเลย น้องเป็นผีจีนทันทีมึงเติมแป้งไปนิดนึงเนี่ยเป็นผีจีนเลยเป็นแก้มลิงเลย ไม่ได้อย่าไปพยายามทำแล้วยิ่งจะให้ไปอะไรวะมีคอมเมนต์ว่าทำไมไม่โบะแป้งโบะแป้งมันไม่ได้ไงมันสุดแล้วค่ะทุกคนถ้าไปโบะอีกอ่ะก็เป็นทุ่งกุลาร้องไห้อะค่ะทุกคนเพราะว่าแป้งมันหนาเกินทุกคนเคยเห็นไหมแผ่นดินที่มันไม่มีน้ำอ่ะมันแห้งแล้งอ่ะมันจะแตกมันร่องอย่างเงี้ย เป็นทุ่งกุลาร้องไห้อะค่ะทุกคน แต่รุ่นก่อนๆที่เขาทำได้เพราะว่าผิวเขาเนี่ยผิวอย่างพี่เนี่ยทำได้ เพราะพี่เป็นคนผิวคล้ำผิวพี่เป็นคนผิว ยังไงอะเหลืองๆแดงๆดำๆบอกไม่ถูก เวลาพี่แต่งอะมันจะเห็นชัดว่าเธอทำหน้าขาวแล้วแต่ดาวิทำไม่ได้เนาะเราทำได้สุดแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกพอไปดูในซีรีส์ทุกคนจะเห็นว่าอ๋อเขาก็แต่งแล้วนั่นคือขาวมันก็ขาวจนไม่รู้จะขาวยังไงแล้ว เธออย่าดราม่ากันเธออย่าไปยึดติดว่า อะไรอะไปยึดติดอะไรอะงงทำไมต้องวิจารณ์ก่อนทำไมจะต้อง พูดเหยียดกันก่อนทำไมพี่จะไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้เลยทำไม ไม่ตัดสินกันด้วย คุณภาพของงานไม่ตัดสินกันด้วยอย่างน้องชาอึนอูไม่ตัดสินกันด้วยวิธีการเล่นของเขาอะ อย่าเอาไปเอาความจนอะไรคือจนคุณอย่าเอามาตรฐานไม่มีคนรวยหน้าตา ดูไม่ได้เยอะแยะไป คนจนหน้าตาหล่อเยอะแยะไป ไม่จำเป็นจะปากลอกอะไรปากลอกทำไม ไม่ใช่หน้าหนาวจะปากลอกทำไม <laughs> มันไม่จำเป็นต้องลอกอย่าไปดราม่า ดูผลงานเขาเสพคุณภาพผลงานดูว่าน้องเขาพัฒนาการใครไม่เป็นแฟนคลับน้องพี่ไม่ได้เป็นแฟนคลับน้องนะพี่จะไม่รู้ดูพัฒนาการเขาอย่างเรื่องนี้พี่รู้สึกว่า เฮ้ยไอ้น้องคนเนี้ย character หน้าเขาตัวจริงเขากับ character ในบทเฮ้ยน่าดูอ่ะ พี่ก็อยากดูเดี๋ยวพี่ต้องไปขวนขวายหาดู เดี๋ยวเรื่องอื่นๆนะพี่เคยเห็นแหละโปสเตอร์เขานู่นนั่นพี่แต่พี่ไม่ได้ เราไม่ได้เป็นอะไรเขาไงหมายถึงเราไม่ได้เป็นชอบเขาอะเราก็จะไม่ได้ดูผลงานน้องแต่เรื่องเนี้ย พี่จะดูเพราะพี่รู้สึกว่ามัน dark มัน dark ตับแตกอะ พี่อยากดูอะไรแบบนี้มันดูแบบเฮ้ยน้องดูมีเสน่ห์ดีกับเรื่องนี้เพราะนั้นอย่าไปดราม่าน้องเป็นกำลังใจให้น้องทุกคน ทุกอย่างมันดีแล้ว perfect แล้วพี่เห็นแล้วพี่รู้สึกโอ้ยมันดีอะเท่อะนี่แหละมันคือ character ที่เหมาะสมกับน้องอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปดราม่าเนาะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะไม่ดราม่านะ